โอเคครับ วันนี้เราจะมา review รองเท้าของ protech รุ่นใหม่กันนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่ารุ่นเนี้ยเขาเปลี่ยนบริษัททำรองเท้าใหม่เลยนะ จากที่แบบรุ่นเดิมที่แบบเขาบอกว่าไม่ค่อยทนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เปลี่ยนใหม่เลย วันเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ review เองนะ ใช่ เพราะผมมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า เพราะฉะนั้นผมอาจจะให้คนมา review แทน ถ้าเป็นวงการแบดเนี่ย อาจจะไม่รู้จักเขาเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นวงการเอเจนซี่ดาราเนี่ยคุณต้องรู้จักเขาอย่างแน่นอน ขอเชิญนะครับพี่เอสุพัชราใสนะครับ สวัสดีเด็กๆสวัสดีเด็กๆ
เป็นผู้จัดการต้องช่างเลือก
วันเนี้ยพี่เอจะมา review เองนะตอนนี้ คือพี่รัดคิวของช่อง3มาให้เลยนะเนี่ยจ่ายเพื่อโค้ดออฟเลยนะ
กับพี่เอครับพี่เอหน้ายังไม่ได้ครับ
ครับผม
ยังไม่ได้แต่งเลย ทีมงาน
นะ
เอาพี่เอแต่งหน้าใหม่หน่อย
ต้อง มีแต่งหน้าด้วยเหรอ
ไปแต่งหน้ากัน
อย่า
เดี๋ยวไม่มีในคิวไม่ใช่หรอเดี๋ยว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 ทารองผิว หลับตา ต้องหน้าขาวด้วย
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
โอ้โห มึงทากูขนาดนี้มึงไม่ทากูทั้งตัวอะไร เฮ้ยกูต้องทำอะไรขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอาเข้าปากไอ้เหี้ย วันนี้นะพี่จะมา review รองเท้าของ protech เลยใช่เป็นรุ่นใหม่ของรุ่นใหม่ล่าสุดเขาการันตีว่ารุ่นเนี้ยมัน support ได้ค่อนข้างดีใช่เรื่องรองช้ำเนี่ยไม่มีเลย นะ โอเคเดี๋ยววันนี้พี่อาจจะมีการตีให้สาธิตเล็กน้อย เฉย จากที่ลองใช้ตะกี้คือแบบอยากจะบอกว่า support ค่อนข้างดีนี่ขนาดข้อเท้าพลิกนะเนี่ย support ค่อนข้างดีเวลาลงน้ำหนักเนี่ย ไม่ได้รู้สึกเจ็บส้นเท้าหรือเจ็บอะไรเลยไม่ได้เจ็บรองช้ำอะไรเลยอาจจะดีกว่ายี่ห้อดังๆด้วยซ้ำเอาจริงๆส่วนตัวพี่เคยใช้รองเท้าแบบรุ่น top ๆของยี่ห้ออื่นเหมือนกัน
คนใสคน คนขอนแก่น
พอใช้ไปสักพักอ่ะมันจะเกิดรองช้ำได้พี่รู้สึกขัดตรงนี้มากเลยแต่พอมาใช้ของ protech เนี่ยรู้สึกว่ามันดีขึ้น ใช่พี่ไม่ได้เป็น <laughs> คือแบบไม่ได้เป็นรองช้ำแล้วใช่ใช่ปัญหาการเจ็บเข่าอะไรพวกเนี้ยพี่ก็ไม่ได้เป็นแล้วเรื่อง ความทนอ่ะโอเคในระดับหนึ่งเลยคือเขาเปลี่ยนโรงงานในการผลิตเรื่องราคาน่ะไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยจะประมาณอยู่ 3,500 อย่างเงี้ยจากที่ลองมาทั้งหมดคือตอนนี้พี่ให้แบบ number one ของที่พี่ใช้มาทั้งชีวิตเลยอันนี้พูดตามจริงนะหวาดระแวง review โอเคค่ะเด็กๆเดี๋ยวพี่กลับกองอ่ะเนาะเจอกันค่ะ